ว้าว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แพ้บ่ได้ ใจอ่อนแอ โอ้ สวัสดีครับ อุ้ย เยอะอยู่นะเนี่ย เนี่ย เนี่ย โว้ย เนี่ย อุ้ย เห็ดครับ เห็ด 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 โว้ย นี่ก็ใช่ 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 แว่นตก มา มาเลย มาเลย ป่านี่มีเห็ดนะเนี่ย โว้ย เนี่ย อีกเจออีกแล้ว มองออก เดินต่อ เดินต่อ พอฝนมันหยุดตกแล้วมันก็จะมาอีกอะเห็ดอะ <coughs> อ้าว มีที่ไหนบ้าง มีที่ไหนบ้าง รายงานเลย อุ้ย อุ้ย นี่ไง ว้าว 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 ดอกใหญ่ด้วย นี่ด้วย เนี่ย โอ้ย หักเลย อุ้ย แตก ได้พอแกงละ ไหน เฮ้ย อยู่ใต้ แห้งหมด เฮ้ย ได้ประมาณนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดอกใหญ่ๆ เลยเนี่ย